สวัสดีครับ สวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้องตี้ฮักจุผู้จุคนครับ นะครับ วันนี้ผมไปเซาะมิ้นมาครับ นี่ครับ ได้มิ้นมานะครับ หรือภาษาไทยว่ามิ้นนะครับ มิ้มนะครับเนาะ ภาษาเหนือฮ้องว่ามิ้นครับ นี่ครับ หางๆ แล้วครับ เปิ้นแก่แล้วครับเนาะ อายุเปิ้นนักแล้วครับ นี่ได้น้ำหัวครับ หรือว่าน้ำหวานหม้อๆ ครับ นี่ครับ เหมาะแหกแล้วนะครับ มากิ๋นด้วยผมนะครับ ฮ้อนๆ จะอี้นะครับ ตะกี้ผมเอาไปแจ่ตู้เย็นนะครับ เย็นๆ เลยนะครับ นี่ครับ พอได้มาใหม่แจ่ตู้เย็นชั่วโมงครับ หางเปิ้นมีแม่อยู่นะครับ นี่ครับ แม่ยังดิ้นอยู่นะครับ อ่ะครับ มาเลยครับ มากิ๋นนะครับ มากิ๋นน้ำหัวมิ้นด้วยผมนะครับ นี่ครับ น้ำหวานมิ้นนะครับ ยอกครับ อ้าว โต้ เอา เอาต่อ หวานขนาดครับ ผ่อหางเหมือนเนื้อ พื้นหางผมจะเอาแอ๊บครับ หางมิ้นนี่นะครับ เป๋นมิ้นป่านะครับ ช่วงเดือนมีนา เมษานะครับ เปิ้นก็เซาะหาน้ำครับ เฮาก็ไปเซาะหาหางเปิ้นเลยนะครับ เอ้า โต ถ้าใก้หางเปิ้นจะ นี่ครับ ขี้เปิ้นก็จะมีนะครับ นี่เป๋นขี้มิ้มครับ ใช่ ขี้ผึ้งครับ นี่เป๋นขี้มิ้มครับ นะครับ ถ้าไปกวนไปนั่นก็จะมีขี้ออกมานะครับ ยังเป๋นขี้ผึ้งอย่างนี้นะครับ นี่ก็เหมาะนะครับ โอ้ย แม่อยู่นี่ครับ เอาแม่ออกก่อน เดี๋ยวเดียดปากยุงนะครับ <laughs> ปากป๋องมันเนาะ นี่ครับ ขี้เปิ้นก็อยู่นี่ครับ ขี้มิ้น ถ้าเป๋นผึ้งก็อยู่นี่ครับ ถ้าเฮาเอาไปกวนเอาแต่ขี้เปิ้นก็ก๋ายเป๋นขี้ผึ้งครับ ขี้ผึ้งจะนักกว่าครับ พอตรงนี้ครับ เอ้า แม่ยังดิ้นอยู่ครับ แงนกิ๋นอยู่แล้วครับนี่ หวานมากครับ ตีที่ขี้กระลำนะครับ นี่เป็นขี้ผึ้งเลยนะครับ ทุกคนครับ เอ้ยแม่มาครับ โอ้ แม่ปลามาครับ ไปก่อน หวานมากครับเราแช่ตู้เย็นเห็นครับ สักสมมติไปครับเย็นมาก ห้องกินยัง เปิ้นกินน้ำเม่นอยู่กินมาได้แมวห้องกิน นะ แม่ก็ครับ แม่ยังใจโอ้ยย่อยย่อยย่อย ใส่หางครับ กินมันจะได้เจ้าห้อง เอ้า โอ้ อยู่ดีสิกังเอ้า น้ำมิ้นครับ เปิ้นจะมีความหวาน หวานแบบ แหลมๆครับ มิ้นใน เปิ้นนะครับเปิ้นจะหากินบะไก่ครับ หากินใกล้ๆบริเวณหังนะครับ น้ำมันจะหวานแหลมเหมือนน้ำผึ้งนะครับน้ำผึ้งนี่บางครั้งก็จะมีหวานขมของ หวานมีหลายรสหลายรสนะครับน้ำผึ้งครับ แต่น้ำมิ้นนี่หวานแหลม ได้มาผมไม่น้องเอาไปแจกตู้เย็นก่อนครับ เอาใส่ถุงใหญ่ๆนะครับ แจกตู้เย็นแล้วก็ ให้ตู้เย็นก่อนนะครับ มันกินอีหม้อครับ น้ำมิ้นนะครับ แม่ตุ๊บหยับๆเลยนะ ที่มีแม่ปลาบินมานะครับจะมาเอาน้ำนี่ครับ นี่แม่ปลาบ้างครับ ใส่จี้นะครับ ระวังคบใส่เปิดอันเดือดเลยนะครับ ปากปองเลยครับ โอ้ย มาแล้วครับ มาแล้ว แม่ปลามาแล้วครับ นอก หอมๆ หวานๆ เย็นๆ ครับ เหมาะกับแล้วครับ ตาเหมาะครับ ป้อแม่ปี้น้องเฮ้ย นะครับ แต่หางนี่บื้อผมจะเอาแอ๊บนะครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ แอ๊บหางมิ้น น้ำหัวกับเหมาะครับ เป็นน้ำหัวหรือว่าน้ำหวานมิ้น หรือว่ามิ้ม น้ำหวานมิ้มครับ เอาใส่ตู้เย็น แช่เย็นไว้แล้วก็มากินสดๆ แบบนี้นะครับ อู้ไทยพ่องนะครับ เอาละครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ คลิปนี้ตี้ผมปาป้อแม่ปี้น้อง มากิ๋นน้ำหัวมิ้นแบบสดๆ หรือว่าน้ำหวานมิ้มนะครับ ได้มาแบบสดๆ อยู่นะครับ แต่ก็เอาไปแจ้ตู้เย็นอยู่นะครับ ประมาณชั่วโมงป๋ายครับ แต่แม่เปิ้นตึงบ่หนีไปไหนครับ จะมีแม่ปลาบินมาอยู่นะครับ บินมาสมทบกับแม่หมู่นี้นะครับ เพื่อมาเอาน้ำหวานครับ ก็จะมาอยู่ครับ เป๋นมิ้นธรรมชาติครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ เอาละครับ คลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณป้อแม่ปี้น้องจุ๊ผู้จุ๊คนเน้อครับ ตี้คอยติดต๋ามชมคลิปของผมเน้อครับ จะใดก็จ้วยเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อผมจิมนะครับ ด้วยก๋านกดซับสไครบ์ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งจิมนะครับ เพื่อจะบ่พลาดคลิปตี้ผมปากิ๋นอะหยัง ทำเมนูอะหยัง ก็จะทำมาฝากป้อแม่ปี้น้องได้ฮับดูฮับชมกั๋นนะครับ ท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณป้อแม่ปี้น้องจุ๊ผู้จุ๊คนนะครับ ก็ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องจุ๊ผู้จุ๊คนอยู่ดีมีสุข กึ๊ดสิ่งใดก็ขอหื้อสมความมุ่งมาดปรารถนา กึ๊ดก็ขอได้เงินหมื่น ตื่นก็ขอหื้อได้เงินแสน ขาดแคลนแก่ๆ หื้อได้เป๋นเงิน 10 ล้าน 20 ล้านเลยนะครับ แล้วก็ขอหื้อมีสุขภาพก๋ายตี้แข็งแรง หื้อมีสุขภาพใจ๋ตี้เบิกบาน แล้วก็อย่าหื้อมีศัตรูมาก้ำก๋ายทางด้านร่างก๋าย แล้วก็ด้านทรัพย์สินเงินทองต่างๆ อย่าหื้อมีศัตรูมาใก้เน้อครับ แล้วก็อย่าหื้อมีศัตรูมาก้ำก๋ายจิตใจ๋ หื้อมีจิตใจ๋ตี้ผ่องแผ้วเบิกบานจุกชูกุขึ้นเน้อครับ ปะกั๋นคลิปใหม่ครับ ขอบคุณครับ